วงนี้แหวนพลอยแดงจันแท้ มีเหลือบสะท้อนแสงสวยครับ พลอยแท้เพชรแท้ ทองคำขาว วงนี้ก็อลังการครับแดงดีครับ เป็นพลอยแดงจันแท้ครับ สวยงาม พลอยแดงแท้ๆเลยครับ นับวันจะหายาก นี่ครับนี้เก่าเก็บ วงนี้เป็นงานสั่งครับของร้านผลงานของร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรี ช่างฝีมือดีครับ อย่าสนใจจะให้หาพลอยสวยๆที่มีมีคุณภาพ ถ้าชมผลงานแล้วแล้วก็โทรสั่งได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานแหวน ที่ระลึกแหวนฝากผู้ใหญ่ ฝากลูกฝากหลานให้คนรักเราทำได้หมดนะครับ สนใจก็โทรสั่งได้เราจะได้แหวนตามที่ต้องการ แหวนนี้สวยนะครับ วงนี้ ใครได้ใส่ก็โอ้โหเป็น ที่ชื่นชม นะครับ โชคดีมากพลอยจันแท้ด้วยนะครับวันนี้การันตีจากร้านเจเจมส์จัน